สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลลาร์ฮู้ทีมงานฮู้ก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับมักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับก็มีหลายสำนักแล้วนะครับที่ดอลลาร์ได้ลงไปนะครับ เอฟ ซี บางท่านอาจจะยังท่านได้ติดตามรับชม สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับลงไปมื้อนี้ล่าสุดนะครับก็เป็นแนวทางความฝันนะครับของคุณยายน้อยแม่ใบแล้วก็แม่ขวัญนะครับแล้วก็ก้อนหนานั่นนะครับก็มีของปูอีกหลายๆสำนักพี่น้องนะครับผมคันหาบ่เห็นหาบ่พอช่องดอลลาร์ชาแนลพิมพ์เข้ามาดอลลาร์ชาแนลนะครับทางช่อง YouTube มันก็สิเด้งขึ้นมา สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ทุกคลิปนะครับบ่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับที่ดอลลาร์ได้ลงไป แล้วก็คลิปวิดีโอแบบเต็มๆนะครับคลิปเต็มพร้อมนะครับพี่น้องฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางดอลลาร์ชาแนลนะครับผมครับวันนี้ดอลลาร์ก็จะมีตัวเลขแนวทางนะครับของแม่สว่างมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับตัวเลขแนวทางของแม่สว่างนะครับดอลลาร์ก็บ่ได้ตามมาหลายงวดแล้วพี่น้องนะครับหลายเดือนนะครับผมแต่ช่องหลักๆที่ลงนะครับก็คือของเจ๊แดงคนเดิมนะครับ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะยังติดตามแม่สว่างอยู่บางท่านอาจจะบ่ได้ติดตามแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับช่วงหลังๆมานี่นะครับตัวเลขแนวทางของแม่สว่างเดินดีพี่น้องนะครับเจ๊แดงก็เลยส่งมาให้ดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับผมขอบพระคุณนะครับทางเจ๊แดงคนเดิมนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทางแม่สว่างที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางนะพี่น้องเนาะนะครับผมบ่ต้องเสียเวลากันนะครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่สว่างไปนำกันเลยก่อนอื่นนะครับจะให้เบิ่งสถิติที่ผ่านมานะครับผมจากสองงวดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเอาเดี๋ยวขึ้นหน้าจอเลยนะครับผมอันนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับพี่น้องตัวเลขแนวทางของแม่สว่างเป็นสูตรคำนวณนะครับผมแล้วก็ให้มาชุดละแปดหรือว่าสิบคู่นะครับผมชุดหนึ่งที่มี แปดคู่หรือสิบคู่นะครับประมาณนี้สิบ่เกินนี้เนาะพี่น้องเนาะครับวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับคุณแม่เพิ่นให้สามศูนย์ สามสอง สามหก สามแปดนะครับผมแล้วก็เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก เก้าแปดนะครับผมเรามีตกกันเก้าหนึ่งกับสองห้าปรากฏว่าเลขออกเก้าหนึ่งเนาะพี่น้องเข้าตัวกันนะครับผมอันนี้คืองวดสิบอ่าอันนี้คืองวดหนึ่งธันวาที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งงวดวันที่สิบหกกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวขึ้นหน้าจอนะครับผมนี่ครับ สิบหกธันวานะครับผมงวดเมื่อกี้นี่นะครับเพิ่งออกไปครับสิบหกธันวาคุณแม่เพิ่นก็ให้มาแปดคู่แปดชุดนะครับแล้วกับตัวกันอีกสองคู่สองชุดก็เป็นสิบคู่สิบชุดนะพี่น้องนะครับเพิ่นให้มาหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะครับผมแล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดนะครับผมอันนี้เป็นแนวทางงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาพี่น้องนะครับผมปรากฏว่าเข่าที่เจ็ดห้านะครับแต่มันออกตัวกลับนะพี่น้องเนาะ เข่าตัวกลับของแม่สว่างเจ๊แดงบอกว่าตัวเลขของเพื่อนเดินดีมาหลายงวดแล้วนะครับอยากให้ดอลลาร์นี่เอามาฝาก เอฟ ซี แน่นะครับเพราะว่าบ่ได้ลงของคุณแม่เพิ่นกระโดดแล้วนะครับเนื่องจากตอนนี้ดอลลาร์กับเจ๊แดงอ่าอยู่คนละหม่องนะครับพี่น้องเจ๊แดงก็อยู่ทั้งบ้านดอลลาร์มาเฮ็ดงานอีกอยู่หม่องนึงนะครับผมก็ติดภารกิจทางการงานได้ลงคลิปแน่บ่ได้ลงคลิปแน่เนาะพี่น้องก็ต้องกราบขอโทษขออภัยก็แล้วกันนะครับสิหาโอกาสลงคลิปให้หลายที่สุดเพื่อที่จะเอาตัวเลขแนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี นะครับผมมื้อนี้นะครับก็มาเบิ่งของแม่สว่างไปนำกันนะครับเอาขึ้นหน้าจอเลยงวดวันที่สามสิบธันวานะครับ นี่ครับพี่น้อง สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดส่งท้ายปีเก่าพี่น้องนะครับตอนรับปีใหม่สิเป็นยังไงแน่นอนนะครับผมผู้ใดสิกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเด้อพี่น้องแล้วก็ให้โชคดีก่อนปีใหม่พร้อมนะครับให้ได้โบนัสหลายๆนะครับผมเอามาเบิ่งตัวเลขนะครับผมห้าศูนย์นะครับห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่นะครับผมแล้วก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ตัวกันห้าหกกับเก้าหกพี่น้องนะครับสังเกตเบิ่งนะครับตัวเลขของคุณแม่สว่างนะครับหลัก หน่วยสิเป็นศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สี่นะครับหลักสิบสิมีห้ากับเก้า นะครับเพิ่นสิให้มาแบบนี้ส่วนมากตรงๆบ่ต้องกลับพี่น้องนะครับบางเทื่อมันก็มีร้อยออกตัวกลับครึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่าเฮาบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าเลขสิออกตัวใดคุณแม่เพิ่นก็ให้มาตามสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับมักชอบจังไดก็จังค่อยเอาไปตัดสินใจในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็แล้วกันนะครับผมสิบคู่สิบชุดนะครับทั้งหมดของแม่สว่างงวดวันที่สามสิบธันวาคมเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากไว้กันอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางหลายๆสำนักนะครับที่ดอลลาร์ยังทันได้ลง นะครับรอติดตามรับชมกันนะครับสายด่วนวงในผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเดี๋ยวดอลลาร์ที่เฝ้าลงให้ขันใดมานะครับพี่น้องรอติดตามรับชมนะครับแล้วก็อีกหลายๆสำนักเพราะว่าเมื่อกี้นี่นะครับสายด่วนวงในนะครับเพิ่นให้มาเจ็ดมาแน่นอนบนนะครับเดี๋ยวงวดนี้เฮามารอติดตามรับชมกันว่าเพิ่นสิให้ตัวไหนนะครับผมมื้อนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของ แม่สว่างนะครับ ไปน้ำกันเลยหาแคปหน้าจอกันอีกที่นะครับผมตัวเลขทุกมองทุกบอลนะครับทุกสำนักทางทีมงานนะครับทางดอลลาร์ก็นำมาให้เบิงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวไหนเราพี่น้องเนาะนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางทั้งหมดนะครับของแม่สว่าง งวดวันที่ สามสิบธันวานะครับย้ำกันอีกที่บอกกันอีกรอบนะพี่น้องเนาะนะครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่นะครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่นะครับตัวกันห้าหกกับเก้าหกนะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องมักว่ามักก็ยังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดี ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็โชคดีตอนรับปีใหม่นะครับคันผู้ใดหยุดงานหลายนะครับก็เดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับทั้งไปและกลับนะครับผมแล้วก็ขอให้โชคดีเพิ่งตลอดปีตลอดไปนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับสำนักได้ดีสำนักได้เด็ดสิหามาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผมแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ